สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N O
N O A
A T
พบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ
นุชค่ะ
ขิงค่ะ
อลินค่ะ
โอเคค่ะ แล้วเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาเล่นเกมกับเราในวันนี้ นั่นก็คือ
ก็คือ มูลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมูลี่ค่ะ
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับมูลีด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ก็วันนี้สมาชิกเราครบกันแล้ว ต่อไปเราก็จะมาอธิบายเกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้กันดีกว่าค่ะ ก็เกมที่เราจะเล่นในวันนี้นะคะ ก็คือเกมทายคำจากภาพวาดค่ะ โอเคค่ะ แล้วในเกมนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นศัตรูกัน เพราะว่าเป็นการแข่งขันเดี่ยวค่ะ ก็เกมที่เราจะเล่นในวันนี้ เราจะเล่นผ่านเว็บไซต์กระติกโฟนค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอเคค่ะ แล้วเราก็จะเล่นกันทั้งหมด ห้ารอบนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวจะอธิบายวิธีการเล่นเกมนี้ให้ฟังกันนะคะ ก็คือหลังจากที่ทุกคนเข้าเว็บไซต์ไปแล้วใช่ไหมคะ คนแรกนะคะก็จะต้องเป็นคนคิดคำหรือว่าประโยคขึ้นมา คนละหนึ่งข้อความค่ะ จากนั้นก็พิมพ์ลงไปในช่องว่าง แล้วมันก็จะส่งไปให้กับคนที่สอง แล้วคนที่สองค่ะ ก็จะต้องวาดรูปข้อความที่ได้รับออกมาค่ะ แล้วก็ส่งต่อให้กับคนที่สาม แล้วคนที่สามนะคะ ก็จะต้องทายว่า รูปภาพเนี่ยมันคือรูปภาพอะไร ก็ส่งต่อให้กับคนที่สี่ค่ะ แล้วคนที่สี่ก็จะต้องวาดรูปภาพตามข้อความที่ได้บอกมา ก็จะถือว่าจบหนึ่งตาค่ะ จากนั้นก็จะคิดคะแนนกัน ถ้าคนที่สามทายถูกก็คือคนที่สามกับคนที่สองจะได้คะแนนไปค่ะ วิธีการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นอินโฟกราฟิกสรุปให้นะคะทางนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังวิธีการเล่นแล้ว น่าสนุกหรือเปล่าคะ
น่าสนุกมากเลยค่ะ
น่าสนุกมากเลยค่ะ
ค่ะ
ผู้ที่ทายถูกที่สุดนะคะ ก็จะเป็นผู้ชนะค่ะ ส่วนผู้ที่แพ้ก็จะถูกลงโทษด้วยการ กินนัตโตะนั่นเองค่ะ
ไม่
ไม่อยากกิน
โอ
โอเคค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมกันไหมคะทุกคน งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
หยุดพักฟังโฆษณากันสักครู่ หากคุณสนใจเช่าเครื่องถ่ายเอกสารหรืออุปกรณ์สำนักงาน ต้องที่นี่เลย Nippon Office ให้บริการเช่าเครื่องถ่ายเอกสารคุณภาพดี บริการรวดเร็วฉับไว คิดจะเช่าเครื่องถ่ายเอกสารอย่าลืมคิดถึง Nippon กันนะคะ ถ้าแบบรู้นะ
อืม
ไม่โกรธกันนะ ยากละ
แต่ว่าอลินต้องเป็นคำแปลก
โหยให้เรื่องแบบนี้ดี เขาโดนใส่ร้ายอะ
ฮะ
ๆ What
เขามั่นใจว่าเขาชนะ
อะไรอ่ะ
ตัดกำลังเนาะมีคนตัดกำลังว่ะ
อะไรน่ากลัวอะไรอ่ะ
ฮะใครมันคิดวะเนี่ย แล้วเขาจะว่ายังไงวะ
มูนี่ตั้งใจมาก
มูลี่ตั้งใจมาก
มูนี่แบบเงียบ
เขาอย่าบอกว่ามูลี่นั่นแหละ
สรุป
คนร้าย
สรุปมูลี่ เออเขาเป็นแบบว่าแอบซุ่มแอบซุ่มเพื่อฆ่าทุกคน
แย่มาก ด้วยความที่มันเป็นNOATอะเนาะ
ไม่มีใครอยากกิน
ทุกคนคือศัตรูค่ะ ทุกคนคือศัตรู
วิมาแล้วเฉลยแล้ว
อะไรนะ
เฉลยแล้ว
เฮ้ยบอก เหรอ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยงั้นแสดงว่า
อุ้ยโซแสดงว่า เออมูลี่น่ารักมาก
เย้ย
เฮ้ยมันก็แปลว่า วาดเหรอ ใช่ เขาเกือบเขียนว่าหนอนชาเขียวแล้ว
อะไรเนี่ย
โอเครอด มูลี่เองมูลี่นี่เอง โอเคทุกคน
โอเคทุกคนได้
ทุกคนรอด
โอ้ยรอดว่ะ
รอดพ้น
ดูลี่กับอลินว่าแล้วดูเรา
เราวาดแย่มากเลยอ่ะ
ก็ใช้มือ นี่คืออะไรใจใคร ใจใคร เฮ้ยรอดว่ะ
โอเคทุกคนรอด
ใบกล้วยแบบ
แต่ดูเขาว่าต้นกล้วยนี่
นี่คืออะไร
ต้นกล้วย
กังหันลม
โอเค
โอเค
ได้คนละ
เฮ้ยถ้าเขาคำยากทุกคนจะตอบนะ
ทุกคนจะสาปแช่งมัน
อุ้ย easy easy
เฮ้ย เขาวาดสวยมากเลยนะ ไม่คืออะไรอ่ะ
ทุกคนเจออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ คนจะบอกเขาง่าย
เขาคิดว่าเขาได้คะแนน
อุ้ยทำไมทุกคนใจร้ายใครวาดวะเนี่ย อะไรวะไม่เข้าใจอ่ะเหมือนเบอร์เกอร์เลยอ่ะ
มีคนบอกเบอร์เกอร์ด้วยเหรอไม่ใช่เขาเขาไม่ใช่เบอร์เกอร์
ใครอ่ะอย่าให้รู้นะ คนเนี้ย
เหมือนกันนะ ทีไม่วาดเป็นปากของกา
เย้
ถูกเนาะโอเค
เย้
อ้าวเหรอ
หนังสื อ
นี่ไม่ได้นัดกันนะเนี่ย
เหรอจริงว่า อันนี้ไงเบอร์เกอร์
ตายแล้ว
เรายังไม่นอนกับผีเสื้อ
ดู
ตายแล้ว
นึกว่าร้านอาหารนึกว่าขึ้นสอบร้านอาหาร
ขอโทษเหรอขอโทษ เดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้
วันนี้ easy
น่ารัก
น่ารักมากน่ารักมากเขาเข้าใจเขารู้เลยได้คะแนนชัวร์
อุ้ยเขาไม่ได้อ่ะ
ๆอันนี้หวังว่าทุกคนจะทำได้
อุ้ย ได้อยู่ ปากเขาอะ เออ
เออ
ขนาดวาดอย่างนี้นะ
รู้อย่างใครวาดหวยสุด
อุ้ย
โอ้ย
เอาแล้
อุ้ยอีกแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ว
เอาแล้ว
เขาเข้าใจละ
อ่ะต่อเลยค่ะ
คนที่คนที่สองมันต้องตั้งใจวาดใช่ไหม คนต่อไปมันทำถูก
คำหมออะไรดีวะ โอ้โหขอขอร้องคุณพี่
โอ้ กว้างขนาดนี้ใครมันจะวาดถูกวะเนี่ย
อันนี้อย่าให้ดูนะว่าใครคิด
เออ
อืม ทำยังไงเนี่ยใครคิดวะไม่ดูนะ หัวเราะนี่ใช่แน่เลยดูทรงแล้ว
ไม่รู้
ใช่แน่
คือลายของเขาเป็น basic มากทุกคนวาดได้ คือถ้าเห็นสิ่งนี้จะต้องแบบ นี่ถูกต้อง
อืม
เป็นภาพที่คุ้นเคยในหนังไง ฮะ
อะไรวะ
อะไรวะ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ โอ้ อืมวัดใจเวอร์
ใครมันทำสิ่งนี้อ่ะ แล้วเขาจะทำยังไงต่ออ่ะเขาไม่สามารถวาดสิ่งนี้ได้อะใครมันคิดคำนี้วะ
เขาอยากรู้เหมือนกัน
เขาอยากรู้แล้วเนี่ย
เขาอยากรู้มาก โกรธ
โกรธที่สุดเลยอลินแน่เลย
เขาเขารับ
สรุปบูลลี่
อาจจะเป็นเขารับสารมาไง เขารับสารมา
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยอันนี้
เย้
เธอนี่มันรู้ใจเราจริง
เอาเป็นฉลามอ้วน
ใครได้ใครได้เลย
คนได้ปะ
ได้คือตั้งใจว่า ได้ไงเนี่ย อันนี้
คิดสภาพถ้าเขาเป็นคนที่สองอะ
ขนาดคำนี้ปรับเซียนมากเลยเนี่ยของเขาเนี่ย
เฮ้ยถูกนะน่ะ
เก่งมากเลยเก่งมาก อันนี้น่าจะน่าจะได้ใช่ไหม
อืมอันนี้ยากจริง
เอายากเหรอ
อุ้ยนี่ไงถูกมันมีเครื่องหมายถูกอยู่
เพราะก็มาคิดว่าทุกคนก็แค่เติมสีเขียวลงไปก็น่าจะได้
อ๋ออันนี้ดำจริง
ไม่ได้มันต้องท
กระดานสีเขียวคุณทุกคนไม่ได้เล่น
คิดสภาพนะข้อลงงานอะถ้าเขาได้เป็นคนที่สอง
ำเสมอกันแล้ว
โอ้โหแบบ
ระเบิด
ประโยคเหรอ
ทำไงดีอ่ะต้องยากแน่เลยอ่ะ มาดูกันว่าใครจะเป็น spy
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
ไม่ยากอ่ะ บอกเลยว่า เขาทำใจเรื่องทายคำละ
เขาต้องเป็นคนแพ้แน่เลย
วาดไม่เป็นอ่ะ
ฮะ โทษนะ อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ
ฮะ อะไร ใครมันคิดอ่ะ
ว่า
คุณจะทายถูกไหมอ่ะ น้องจะไหวกันไหวนะ
ไหว
ไม่ไหวบอกไหว
อุ้ยมาแล้วอันนี้แหละลุ้น
นี่แหละ
อ่า NOAT เป็นอ่า
เนี่ย
อย่างนี้นี่เอง
อ่า
ผิดแน่เลยอ่ะผิดเหรอ
อุ้ยจริงเหรอ
ลืม
เขาใช้คำถูกนะตามหลักภาษาไทย ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ
จริงๆเอาจังเลย เฮ้ยถูกมันตอบถูก
ถามจริง
อุ้ย
เฮ้ย
ตอบถูก น่ารักมากตอบถูกกันด้วย เฮ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยอันนี้แหละใครวะ
อันนี้เขาก็ใช้ผิดคำเหมือนกันมาไหนก็
ไม่ได้แล้วทำไมทีนี้ได้อะ
อันนี้ได้เฉยเลย
แล้วของเขาไม่ได้อะ
งงงงกลก
ไม่ไม่น้องอ่ะ
อุ้ย
ตายแล้ว เอาละ
เห็นคนคนหนึ่ง
ตายแล้ว
เอาง่ายๆนะ
อืม
เอาง่ายๆนะหัวเองถูกเราไป เอา เอาเป็น
คิดไม่ออกอ่ะตอนนั้นทุกคน คิดไม่ออกอ่ะ
โอ้ย
คือเป็นอะไรกับไอสัตว์ตัวนี้มากเลย
ไม่รู้ว่าเข้าใจกันไหมแต่ว่า
พระเจ้านี่มันอะไรเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ย ตายละ แย่แล้วอะไรอ่ะ
ช่วยด้วย
อันนี้ใคร
ใครมันคิด อย่าให้รู้นะ
ใครมันเป็นอะไรกับ ไอ้นี่วะสัตว์ตัวนี้วะ
โอเคมา ของนุชคิมมาก
แย่มาก
เออแต่ว่าเข้าใจนะถูกด้วยนะ
ยุ้ยถูกด้วย
เก่งมาก
แต่ก็เข้าใจเลยนะเพราะที่เขา คิดว่าตัวเองเกมมาก
เด็ก
โอ้ย โอ้ยยากมากเลยอ่ะ
จริงอ่ะ เขาไม่รู้ว่ามันคือเด็กอ่ะ เขาไม่รู้ว่ามันคือเด็กเขาแบบคนเล่นเกมอ่ะ เฮ้ยแต่มันก็ได้อยู่นะ อุ้ย โอเคซึมเศร้ามาก
ไม่ไหวว่ะ อ๋ออันนี้แหละแต่ว่ามันได้แค่นี้มั้ง
หาสีไม่ครบเจ็ดอ่ะช่างเถอะ ไม่เข้าใจหรอเข้าใจหรอ
จริงเหรอ
ชนะชนะ เก่งมากทุกคน
โอ้ยจบว่ะ นึกว่าผิดไม่ครบนะเนี่ยครบอ่ะ
อ๋อมันคืออันที่อดินต้องการกินพอดีใช่ไหมเฮ้ยเขาพิมพ์ไม่ครบขอโทษนะ
เฮ้ย แต่เดี๋ยวนะ เฮ้ยแล้วถูกด้วยนะ
แล้วถูกด้วยเหรอ
ได้เหรอ
เก่งมาก เขาคิดไม่ออกขอโทษทุกคน เขาคิดว่าอันเนี้ยเขาผิดแน่ๆเลยอ่ะทำไมหมามันขับรถวะ เขาคิดไม่ออกว่ามันแบบที่สุดเวลาแล้วทำไงดีวะ
ดูคะแนนยัง
โอ้ย ลุ้นอ่ะ
มูลี่เก่ง มันเป็นอะไรที่แบบได้แบบฟุกๆอะ ได้แบบ
เอาล่ะ พิมพ์ไม่ครบยังอุตส่าห์ทายถูก
อาลีน ขอโทษนะทุกคน
เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ผู้แพ้เกมนี้แล้วนะคะ ซึ่งคนแพ้นั่นก็คือ
ทำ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 ท
แทมแทมแท ม อาลินนั่นเองค่ะ เสียใจด้วยนะ ก็เดี๋ยวประกาศคะแนนนะคะ คนที่ได้มากสุดก็คือ มูลี
ำสไตล์ของเราเลย
ส่วน
แอบซุ่ม
คนต่อมาก็เป็น NOAT แล้วก็ขิม แล้วก็อลินค่ะ
เสียใจด้วยนะอลี
เอาละค่ะ พร้อมหรือยังคะ
เบิกตัว
ขอเป็นแรงนัตโตะก่อนนะ
พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
โอเค จะแกะเองหรือว่า
บริการป่ะ
ได้ค่ะ
Service ไม
เซอร์วิสหมาย แกะไงอ่ะ
อืม ไม่เป็นไรนะลิน ทุกอย่างมันแบบ อืม ที่แกดื่มเข้าใจเขาถูกแล้วเข้าใจนะ
เฮ้ยแต่กลิ่นมันไม่แย่นะ
ยังไม่มีกลิ่นเลย
ก็ได้กลิ่น
อืมกลิ่นมาละ อืม โอ้ my god
ขนลุกอ่ะ มันคือคาราเมล มันคือคาราเมล
อืม
แต่มันเป็นของกินมันก็น่าอาจจะอร่อยก็ได้
เฮ้ยเมื่อกี้ว่ากลิ่นมันไม่แย่เลยนะ
เพราะไม่ไม่ได้กลิ่น
โอ้ มันควรจะมีมัสตาร์ดมาให้ด้วยเนี่ย
มันไม่เผ็ดอลินมันไม่เผ็ด
อย่างน้อยมันก็ไม่เผ็ด
มันไม่เผ็ดกินได้
ไม่เผ็ดก็ไม่อยากกิน
แค่ดมกลิ่นก็รู้สึกเหมือนโดนลงโทษแล้วอ่ะ
ไม่เพราะว่ากลิ่นมันไม่แย่นะ
ไม่ได้กลิ่นอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยมันอาจจะไม่แย่ก็ได้ลิน
เออขนลุกโอ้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 
กลิ่นติดมือหนูไปสามวันสี่วันแล้วเนี่ย
โอเคเขาได้กลิ่นแล้ว
คนต่อไหม
มันต้องมากกว่านี้ คนที่เร็วกว่านี้
คิดถึงคุณย่าที่บ้านจัง
กลิ่นแรงมากเลยอ่ะ
คนคนนานๆก็ได้นะ
คนนานๆก็ได้นะ
เขาก็อยากให้อลินอร่อยไงมันก็เลยแบบต้องหนืดกว่านี้
เออใช่ ต้องคนนานๆนิดนึง
มันมันหนืดได้เท่านี้หรอ
เขาคิดว่า
ก็บอกว่ายิ่งนานยิ่งอร่อยอ่ะ
อืมเขาก็อยากให้อลินได้กินของดี
ได้เห็นหน้าอาลินชัดๆเลย
ๆใครแพ้กันแน่วะ ใครแพ้ เวรกรรมของจริง อ่ะให้ครบทุกคนให้ลอง ลองคนเพื่ออลิน
เปิดระบบหายใจทางปาก
แล้วก็ไปใจดัง
ไม่เป็นไรหรอกอลินมันไม่เผ็ด
ก็ได้แล้วนะ
กลืนน้ำลายเลยอ่ะ
ไม่ใช่อะไรนะ
ไม่ถึงอยากกินอยากอ้วก โอ้โหเหนียวหนึบ
คาราเมล
อันจริงแต่กลิ่นมันไม่แย่นะ
ลองปิดจมูกไว้ก็ได้ค่ะเอาเอาตรงยืดๆออกก่อนไหมเดี๋ยวมันจะแยะๆไหม
มันจะเลอะไหม
อืม
โอ้ my god
มันเป็นยังไงอะ
อืม รสชาติเหมือนเต้าเจี้ยวอ่ะ
อืมใช่ใช่เนื้อสัมผัสมันจะเป็นเหมือนเรากินเต้าเจี้ยว
สรุปว่าเล่นติด
เต้าเจี้ยวเป็นยังไง
พยายามหายใจเข้าปากไว้
รู้สึกว่าอร่อยดีนะ
ฮะ ฮะต่อไปนี้จะเป็นของโปรดของอารินนะ
เอออร่อยดีเนาะ
เอ้า
แต่ก็แบบรสชาติแบบเขาเรียกอะไรอะกลิ่นมันเน่าอ่ะเหมือนกิน
มันเป็นถั่วเน่าเนี่ย
แต่ว่ารสชาติมันก็เป็นถั่วเหมือนเดิมอ่ะ
ก็ที่คนกินไม่ได้เพราะมันแหย
อืมรสชาติมัน
เขาว่าเขาว่าโชยุอาจจะทำให้รสชาติดีขึ้นนะ
เออรสเขาโชยุเลยอ่ะ
เออ
อร่อยนะ
อร่อยเฉย
อร่อยเฉย
อืมอืม
ก็ไม่ใช่บทลงโทษแบบนี้
แบบว่า
อร่อยแต่หน้าไม่ใช่อย่างนั้นเลยอะ
มันก็อร่อยนะแต่แบบ
หน้า
มันคือถั่วแระ แต่ว่ารสชาติกลิ่นตีขึ้นจมูกถ้ากั้นหายใจแล้วกลิ่นเนาะ อร่อยแต่ว่า เนี่ย เนี่ย
อร่อยแต่ว่า
แย่
แหวะ
สรุปอร่อยไหม คิวเคยกินไหม
ไม่เอาอ่ะ
สักครั้งหนึ่ง
หนูละอุ้ยก็แบบงั้นกินกันทุกคนนี่แหละ
มันเหมือนแบบถ้ามันเอาไปใส่ในข้าวร้อนๆเขาว่ามันก็น่าจะอร่อยไปอีกแบบนะ
แบบบอกไม่ถูกอ่ะมันก็รสชาติเหมือนถั่วแระแต่ว่าไอ้น้ำยืดๆที่มันกินอ่ะมันมันออกเฟื่อน
มีการดองกล้าว่ามีการดองก่อนกินด้วย
แต่กลิ่นแต่ว่ากลิ่นมันไม่แย่จริงๆนะ
กูกล้า
ๆจริงเหรอเขาก็กิน
อืม
ทุเรศมาก ใช่มันถั่วเฉยๆนะ
อืม
ใช่ไหม บอกแล้ว
อืมใช่แต่ไม่ชอบแย่ๆเลย
อืมมันแบบ
อืม
ไม่ชอบแย่จริง
ว่ามันเขาเรียกอะไรมันมันเหนียวติดแล้วแบบ
เออ แย่เขาไม่ชอบสัมผัสแย่ๆอะ
ไม่ชอบจริง
เหมือนกินน้ำลายคนอื่น
อืมกินน้ำลายบูดอ่ะ
ใช่มันเหมือนน้ำลายบูด
เหมือน
มันเป็นเมือกเมือกอ่ะเขาไม่ชอบกินเมือกเมือก
มันคงแบบว่าเมือกแล้วมันแบบเหนียวปากอ่ะคือถ้ามันแบบ
เอานี่
อย่าทำโทษอย่าทำโทษคนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดเลยนะขอร้อง
นัตโตะร่วมสาบาน
แต่แต่ถามว่าอร่อยไหมมันถ้ามันไม่มีน้ำยืดๆมันก็เป็นถั่วธรรมดา แต่มันคงเป็นเรื่อง
อืม
พอมันมีจืดๆแต่มันทำให้กินยากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
มันแบบแหวะจะอ้วก โอเค
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับเกมทายคำจากภาพวาดเย้
เป็นไงบ้างคะนัตโตะ
นัตโตะอร่อยไหมคะ
เออก็ ไม่ไหวเลยค่ะ
ช่วยบรรยายสิ่งที่ได้จากนัตโตะมาหน่อยค่ะ
มัน มัน เหนียว มันเหนียวแต่ก็เป็นถั่ว
กลิ่นโอเคไหมคะ
ไม่ไหว กลิ่นไม่ดีเลยเหม็น
เอาละค่ะ
ค่ะก็หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย